เผยโมร็อกโกอาจซ้ำรอยกำลังตามรอย 2 อดีตแชมป์โลกก่อนลุ้นโค่นฝรั่งเศสเข้ารอบชิง รอลุ้นม้ามืดอย่างทีมชาติโมร็อกโกที่กำลังเดินตามรอย 2 อดีตแชมป์โลกก่อนลุ้นปราบทีมชาติฝรั่งเศสในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบรองชนะเลิศในคืนนี้ โดยเมื่อวันพุธที่ 14 ธันวาคม 2565 BBC Sport เผยสถิติที่น่าสนใจของทีมชาติโมร็อกโกก่อนเกมฟุตบอลโลก 2022 รอบรองชนะเลิศคู่ที่ 2 ซึ่งจะพบกับแชมป์เก่าอย่างทีมชาติฝรั่งเศส เวลา 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ลุ้นเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับทีมชาติอาร์เจนตินาที่เอาชนะทีมชาติโครเอเชีย 3-0 ในเกมของเมื่อวานสำหรับโมร็อกโกซึ่งเป็นชาติแรกจากทวีปแอฟริกาที่สามารถเข้าถึงรอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายถือเป็นชาติที่ 25 ที่จะลงเล่นในรอบนี้หลังทำผลงานเหนือความคาดหมายโดยเสียไปแค่ 1 ประตูจาก 5 นัดที่ผ่านมาและเก็บคลีนชีทไปได้ถึง 4 นัดซึ่งเกมเดียวที่ถูกเจาะตาข่ายเป็นเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกลุ่ม F ที่ชนะแคนาดา 2-1 จากการทำเข้าประตูตัวเองของนายเยตอาเกิดทั้งนี้โมร็อกโกมีเส้นทางที่ใกล้เคียงกับทีมชาติอิตาลีแชมป์ฟุตบอลโลก 2006 และทีมชาติสเปนแชมป์ฟุตบอลโลก 2010 และมีโอกาสเดินตามรอย 2 ทีมชาติหากสามารถเอาชนะฝรั่งเศสในคืนนี้ได้ดังนี้ 1 สเปนเป็นทีมล่าสุดที่เข้ารอบรองชนะเลิศครั้งแรกในศึกฟุตบอลโลกแล้วสามารถคว้าแชมป์ได้ในปี 2010 โดยในรอบรองชนะเลิศชนะเยอรมนี 1-0 และในรอบชิงชนะเลิศต่อเวลาพิเศษชนะเนเธอร์แลนด์ 1-0 2 โมร็อกโกไม่เสียประตูไปใน 4 นัดในฟุตบอลโลก 2022 ซึ่ง 2 ทีมล่าสุดที่เก็บคลีนชีทได้ 5 ครั้งในศึกฟุตบอลโลกหนเดียวคืออิตาลีเมื่อปี 2006 และสเปนเมื่อปี 2010 ล้วนเป็นแชมป์โลกทั้งสิ้น